ลองคุยกับน้องเกลดูครับฮอตไม่แพ้แม่ชม ก็ต้องยกให้น้องเกลลูกสาวสุดที่รักนี่แหละที่ตอนนี้กลายเป็นซุปตาตัวน้อยที่ใครๆ ก็อยากเจอและอยากเล่นกับน้องเกลด้วย อย่างล่าสุดที่นนกุลหวานใจแม่แอฟทักษรได้มาเจอกับน้องเกล กับเบื้องหลังความน่ารักของนนกุล ที่พยายามจะคุยกับน้องเกล ที่ดูจะยังไม่สนิทก็เลยแก้เขินยืนนุ่งๆ กินแต่น้ำ และแอดมินยังแซวด้วยแคปชั่นที่ติดแท็กถึงแอฟทักษรไว้ว่า ก็มาส่งแฟนบ่อยๆสิคะสามแซบน้องเขาลอฟตากเซออน ทำเอาแฟนๆ คอมเมนต์กันรัวๆ เลยเมื่อเห็นโมเมนต์นี้ เช่น มีแฟนแล้ว เกลจะไม่ยุ่ง เกลกล่าวซ้อมไว้หนักไว้นนกุล ไว้มีน้องให้น้องปี ได้ยิ้มอีกแล้ววอวอะ คุณเขามาส่งแฟนกำลังลังเลยค่ะ พี่นนท์พยายามอีกนิดเดียว ลูกสาวก็ได้ลูกชายก็ดีนะคะ คุณชานนท์สุดหล่อนนท์ต้องคุยเล่นกับน้องเกลเยอะกว่านี้นะคะ ฝึกไว้ไว้ ถ้าอยากมี baby เป็นคนตัวเอง แอดน่ารักเหมือนเดิมเลยค่ะ มีคลิปอะไรอีกลงให้ดูอีกนะคะ ฝึกเลี้ยงเด็กเล็กก่อนมีเป็นของตัวเองหรอคะพี่นนท์ คุณชานนท์อยากมี baby เอง ต้องซ้อมไว้นะคะมาส่งคุณแฟนบ่อยๆสิเดี๋ยวน้องเกณฑ์จำหน้าได้ก็ให้อุ้มค่ะ จะมีโอกาสออกสามแซบไหมเนี่ย มีละครกับช่องสามด้วย มาส่งมารับแฟน อบอุ่นมาก